โอเค เริ่มแรกนะครับก็เรา teleport มาที่ Mondstadt เนาะคือเอ่อทุกคนต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าต้อง teleport มาที่ไหนเนาะโอเค เขาบอกว่าให้ไปเยี่ยมเยียนคุณเทเมียสนะฮะโอเคแล้วก็เยี่ยมเยียนเลยนะ โอเคครับพอคุยเสร็จนะเขาก็จะให้เราตามหาอ่านี่ฮะ ตามหาเจ้านี่ มันคืออ่านว่าอะไรอะ Exlisia Artificer เหรอ Artificer Pfizer ว่าฉัน โอเคเขาจะให้เราไปตามหาเจ้าสิ่งนี้นะครับ โอเคแล้วก็ไปหากันเลยเนาะ
こんな風に暇をもてあそぶことになる。
โอเค อ่ามันอยู่ที่ไหนเอ่ยมันอยู่ที่อู้หลีเย่เลยเหรอไกลนะเนี่ย โอเคมาถึงแล้วนะครับรู้สึกว่าเราจะเอ้าทำไมไม่ให้กูอยู่ตรงนี้เนี่ย อ๋อเทมิอัสนายมาหลีเย่ได้ยังไง ว้าว โอเคแล้วก็คุยไปนะ คุยไปแล้ว quest จะแนะนำทางเราเองนะ โอเค อ่ายาเม็ดและ potion สอบถาม เฉียนมันอ่านว่าเฉียนไหมน่าจะเฉียนแหละนะฮะตัว Q ในภาษาจีนเนี่ยมันจะอ่านเป็นชอฉิงนะฮะไอเฉียนอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นอยู่นู่น อืมอืมพุ่งพุ่ง โอเค แล้วก็คุยกับเฉียนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบเนาะแล้วก็เดิน quest ต่อนะครับโอเคอันนี้ผมขอตัดคลิปนะ โอเคทีนี้เขาจะให้เราไปหาอ่าฮงอี้นะฮะฮงอี้อยู่นู่นนะฮะ ไม่ได้อ่านว่าฮงอีนะมันอ่านว่าฮงอี้นะฮะ เขียนแล้วก็คุยกับฮงอี้ โอเคแล้วก็ตามหา หญิงเออนะฮะไปหาหญิงเออ ทำไมไปหาหลายคนจังวะแม่งแค่ทำ potion ไปหาโคตรเยอะเลยอะ โอเคนะครับพอคุยเสร็จแล้วนะครับเราต้องไปหาเทมิอัสแล้วก็หญิงเออนะฮะเขาจะอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับนี่ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาคุยต่อนะฮะ อืม โอเคคุยเสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่าให้ไปทดลองยาเนี่ยใน dungeon เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปหา dungeon ก่อนนะอ๋อมันให้ทำอะไรเนี่ย อ๋อน่าจะให้อ๋อนี่ไง dungeon โอเคเข้าท้าทายเลยฮะ โอเคนี่น่าจะเป็น dungeon นี่นะฝุ่นธุลีในแดนร้างโอเคเราไปเลยฮะ ก็ dungeon น่าจะไม่ยากเนาะ <laughs> dungeon น่าจะไม่ยากเนาะ โอ้โหอันเดียวกันกับไอไอ patch ที่แล้วเลยนะ ขอนะ ขออย่าเป็นเหมือนไอ patch ที่แล้วเนี่ย patch ที่แล้วนี่เอาผมตายเลยนะท่านผู้ชม อ๋อเขาน่ะอันนี้ ให้กูทำอะไรเนี่ย โอเค ต่อฮะ คลิกต่อ อ้าว กดไม่ไป โอเค อืม มันก็คล้ายๆ Abyss นะ แต่ว่า Level Monster เนี่ยจะน้อยกว่านะครับ โอเค เอ๊ะ ไอ Monster Hydrominic อ๋อ อัน ไอ ไอพวกนี้มันเป็น อ่า พวกสัตว์ สัตว์อัญเชิญของบอสน้ำอะฮะ บอสโอเชียนินะ โอเค อันนี้ผมเข้าใจนะฮะ โอเค แล้วก็เป็นฟาตุย แล้วก็กองโจรเนาะ โอเค เราเข้าท้าทายกันเลยฮะ โอ้โห มีให้ลองเยอะนะเนี่ย อ่า ตั้งค่า potion โอ้นี่เลย กู กูเน้นโจมตีติดตั้งเลย นี่อะไรเนี่ย ถ้าไม่ตายตัวละครทั้งหมดในทีมจะสร้างความเสียหายขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เอา เอา นี่อะไรนี่ ภายใน สิบสอง วิหลังตัวละครที่ร่วมการต่อสู้ขนาดปล่อยท่าไม่ตายแล้วชาร์จโจมตีเอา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 ก็ได้ โอเค เอาใส่ไม่ได้แล้ว โอเค ได้แค่สามอันนะ นี่ผมอยากทำแบบนี้มานานแล้วว่ะ เซียว คาซึฮะ <laughs> คือผมไม่มีคาซึฮะนะครับ ผมไม่มีคาซึฮะเลยนะฮะ แล้วก็เป็น เอ่อ เอาเบเนตไป เออ เบเนต เบเนต แล้วก็เป็น เป็นย่อยกับโอเค อันนี้น่าจะเป็นห้องแรกเนาะ เอาคาซึฮะออกมาก่อนนะ แล้วก็กดรวบ
風の行く先を。
ทุ่ม ปั๊บ เอาเซียวมาสไลด์ โอ้โห ตายง่ายมากเลยมอน เอาโยยออกมาด้วย เดี๋ยวโยย เดี๋ยว เดี๋ยวโยยไม่มีงานนะฮะ เดี๋ยวโยยไม่มีงานนะ เดี๋ยวน้องโยยไม่มีงาน โอเค เอามารวบ รวบก่อน รวบ รวบสิ เอาอันนี้มันแช่แข็งนะ เราต้อง อืม
風の赴くままに。
อืม โอ้โห มันสร้างอะไรมาเนี่ย โอ้ ชิบหายแล้ว เออ มันแช่แข็งด้วย เอ้า เออ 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 มันจะเก่งขนาดไหนกันเชียววะ
全力攻撃だ。風の目、雲の
อืม
わめくがいい。
อืม อืม
ここだ。
อืม สามหมื่น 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 ห้าหมื่น โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค ออกมาแล้วโอเค
雷を恐れる凡人は
ไหนดูซิได้อะไร ก็มีมานานประมาณนี้แหละ อืม ก็มีประมาณประมาณนี้แหละ โอเค ก็ ใครที่มีความสามารถหรือว่าปั้นตัวมาโหดๆเนี่ย ก็อาจจะเคลียร์คอนเทนต์ได้หมดภายใน อ่า ภายในครั้งเดียวเนาะ แต่อันนี้ผมมาเล่นให้ดูนะครับว่า เออ ว่า อ่า กิจกรรมมันเป็นยังไงนะ โอเค อ่า ส่วน วันส่วนเนี่ยพวกเนี้ยผมจะไม่ไม่ไม่ทำคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนมันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าดูก่อนว่ามันจะเล่นเหมือนกันไหมนะฮะมันจะให้ลงดันเหมือนกันไหมแต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะให้ลงดันเหมือนกันแหละนะฮะโอเคก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวดูว่าจะมีคลิปต่อไปไหมเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้มันจะให้เล่นเป็นดันหรืออะไรเพราะว่าผมสังเกตแล้วชื่อมันไม่เหมือนกันเนาะก็น่าจะให้ลงดันเหมือนกันนั่นแหละนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคก็มีแค่นี้เนาะคลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับจบไปด้วยพี่เซียวพุ่งสองทีปับปับ <laughs> โอเคไม่หานะครับไปละบ๊ายบาย